สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า สบายดีตอนเช้า
เฮ็ดหยังกิน
ทอดไข่ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ตอนเช้า ฝนกะตกพี่น้อง ฝนตกริน ทอดก็สิเป็นทอดไข่ดาว บรรยากาศฝนตกริน สงสัยสิได้ดำนาแล้วจังเนาะ
แม่น
ไถนายังไถหุบไปแล้ว แต่ทางบ้านบ่าวอ้อยก็สิดำนามื้ออื่น ดำมื้อนี้บ่
ดำมื้อนี้
ดำมื้อนี้เนาะ
ว่าดำมื้อนี้
สิไปทางใดก่อน สิไปไถนาก่อนบ่ สิมาดำนาอยู่พุ้น
ดำ ว่าสิไถนาทางนี้ก่อน แล้วจั่งค่อยกลับเมือบ้าน เมือดำนาอยู่พุ้น
เว้าก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเลย มันเป็นสังกะสีแล้วมันสิดัง
ไข่
ทอดไข่ดาว ง่ายๆ เลย
กินง่ายๆ ฝนตก
แม่สลอยออกนาแล้ว
บ่
ยังเหลือแต่สองเฒ่า
นี่ยังบ่เฒ่า
นี่ ทอดหน่อยหนึ่งก็
โอ้ ไข่
ทอดหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องเลย ทอดปลาหมึกแห้ง กินกับแจ่วแมงดา อาหารเช้าเนาะ
แม่น แซ่บแฮงแจ่วแมงดา
มักเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อหน้าสลอยสิเฮ็ดอันน้ำพริกแมงดาเนาะ ไว้ใส่ตู้ไว้ เพิ่นมัก ถ้าจอยเพิ่นมัก สลอยเฮ็ดเป็นอยู่ แต่มันก็สิบ่แซ่บกว่านี้เนาะ มันต้องได้ตำได้บดละเอียด แต่ก็ว่าเฮ็ด พอเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าแจ่วบองสลอยก็เคยเฮ็ด สลอยเฮ็ดใส่ตู้ไว้กิน มันบ่ไกลบ่ไกล
ว่าบ่ไกล บ่ไกล
เห็นอยู่เขาทอดปลาหมึก
เห็น เห็น
ได้มือกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้มือกล้อง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิบ่ได้ให้เป็นแต่มือกล้องเด้อ แม่เฮ็ดกินให้ข้อยกินแน่
<laughs>
อยากซิมฝีมือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอาหารแซ่บและเฮ็ดเป็นอยู่บ่พี่น้อง มีแต่ให้เมียเฮ็ดให้กิน
เอ้าเนาะ ได้เมียเนาะ กับ
เอ้า ก็อยากซิมอันฝีมือผัวเบิ่งแน่พี่น้องเนาะ ว่ามันสิแซ่บส่ำใด
เนี่ย มื้อหน้า มื้อหน้า
ฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย แล้วเมนูอาหารเช้าก็สิง่ายๆ
อื้อหือ
ปะ
ก็แซ่บเสย
มันมีแมงวันน่ะ ข้อยไปกินนี่สิมาไว ต้องกินข้าวปะ นี่อาหารเช้าของเฮาก็สิมีส่ำนี้แหละพี่น้อง พอกินสองคน แม่สลอยออกนาก่อนแล้ว สิมีไหม้ทอดปลาหมึก แล้วก็สิเป็นไข่ดาว แจ่วแมงดา สบายดีอีกรอบจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวเช้า
อ้าว
ไข่แซน บ่ไข่ซีอิ๊ว
แต่ซีอิ๊วบ่
ไข่ดาว กินข้าวไปนำ ฟังเสียงฝนไปนำพี่น้อง ฝนตกริน
ยังบ่เซาเลย
ยังบ่เซา ตกตั้งแต่ 5 โมงเช้า 4-5 โมงเช้า เอื้อแล้วก็ตก เอื้อแล้วก็ตก
เอา เรื่องเครื่องเจ้าเองบ่
เนาะ แซ่บอยู่
แซ่บคือเก่า
จ้ำแจ่วก็แซ่บ คือแม่เฮ็ดให้กินเลยพี่น้อง
เป็นเมียเฮ็ดนะ จ้ำแจ่วก็แซ่บ
พี่น้อง จื่อบ่ มื้อสะลอยไปบ้านปู่ เฮ็ดอัน สะลอยเฮ็ดซี้นดาดน่ะ เพิ่นชมเมียว่าซั่น แซ่บเพิ่นว่า ย่องเมียเจ้าของก็เป็น
เนาะ เนาะ ก็แซ่บดีละ
มื้อวานก็กินเนาะ พี่ซันเพิ่นเลี้ยงแล้วก็ถืก พอดีถืกมื้อวันเกิดสะลอย
ไม่ได้ถืกมื้อนะ
ลงมาเพราะว่าไห้พี่น้อง มันตื้นตันแล้วก็ดี จักสิว่าจั่งใด น้ำตามันไหลออกมาเอง
บ่ โอ้ เจ้าไห้เลย หลายๆ คนเขาก็สิไห้นำเจ้า
เพราะสะลอยเป็นคนแบบเว้าแบบนี้อยู่ แต่ว่าน้ำตาหมอ หลายคนก็สิว่า พากันนุ่งเครื่องไปทางใด ว่าสิไปงานดองพี่น้อง
งาน
ดองของหมู่เพิ่น เอาเมีย
เอาเมีย บ้าน
บ้านเดียวกันกับสะลอย
บ้านเดียวกัน
แต่ว่าเป็นอยู่บ้านใน บ้านยายรุ่นน่ะนะ
ทางบ้านนั่นแหละ แม่เฒ่ารุ่น
แม่น มันเฒ่าเลยแล้วแบบ
หึ
แม่เฒ่าแล้วแบบ
กันนะ อ้าว
มาแต่ดอกจั่งสิพากันไปไถนายังทุ่งหนึ่งเพราะว่าบ่แล้วดอกไถมื้อนี้นะ
มาแล้วมื้ออื่นเนี่ย
แต่ว่าทางบ้านน่ะบ่อ้อยน่ะเพิ่นสิเมือดำนามื้อนี้ทางนั้นน่ะ ไปดับไถนาก่อน
ไปไถนาทางที่ให้แล้วก่อนจั่งสิกลับไปช่วยเวียกทางนั้น
แม่น กินข้าวอยู่ในบ้าน ถ้าเป็นยามมื้อแลงคือกินอยู่นาเนาะ บางมื้อ มีความรู้สึกจั่งใดกินสีดำเมื่อคืนแบบว่าพ้อกับครอบครัวใหญ่ๆ
ก็อบอุ่นดีเลย แบบว่า
เป็นเก่งๆอยู่
ก็เก่งอยู่ ผู้เฒ่าแม่เฒ่าหลายเด้ <laughs> อายๆหน่อยหนึ่ง
เพิ่นก็ยังบ่ลืมยังบ่ชินเนาะพี่น้อง
อืม
เอ้ยต่อไปเดี๋ยวก็ชินแหละเพราะว่ามันก็สิได้กินข้าวนำกันแบบร่วมกัน
บ่รอบนี้ก็เริ่มชินแล้วเพราะว่า เราก็ข้อยก็ไปหลายเทื่ออยู่
เขาเจ้าก็กันเองอะพี่น้องก็ดีใจเพราะว่าเบิดในเฮือนน่ะก็
แม่น
มันบ่มีผู้ชายก็ถือว่าได้ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนเนาะ
แม่นอยู่
พี่น้องทุกคนดีใจเลยพี่น้อง ลูกชายเพิ่มหนึ่งคน เป็นบ่เชิงเอิ้นว่าหลานเขยดอกมันเป็นลูกซะ เป็นลูกเป็นหลาน บ่ต้องเกร็งเจ้าก็เฮ็ดตัวสบายสบาย เจ้าอยากนั่งเอาได้ก็นั่ง คือเรากินข้าวอะ เจ้าก็บ่ต้องนั่งพับเพียบก็ได้นั่ง แบบขัดสมาธิคือเราเคยเฮ็ดนี่แหละเนาะพี่น้อง
บ่ก็นั่งแบบนั้นก็สบายคือกันแบบเคย นั่งพับเพียบก็เคยนั่งแล้วแบบเวลาลงใส่บาตรก็ยามลงตลอดอยู่
นั่งแบบใดก็ได้บ่
บ่แหล้วลงใส่บาตรก็มีแต่นั่งพับเพียบเดะ และแบบข้อยนั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้
สิไปดองฝนก็ตกพี่น้อง เดือน6เนาะ เอาก็เอาเดือนเดียวกันอีกเนาะหมู่เจ้า ฝนเริ่มเอื้อนแล้วแล้วก็สิออกนา
ข้อยบ่รู้เดะแบบมันเพิ่นสิเอาเพิ่นว่าปีหน้า
หมากไม้อะ หมากไม้เก้าอย่างมื้อนั่นแหละเอาออกหน้าแน่แล้วก็สลอยเอาไว้กินหน่อยหนึ่งเอาไว้ส่ำนี้แหละ พออยู่หน้ามันหลายคน ไปปากซองเมื่อวานสลอยอันซื้อไข่ปลามาว่าสิหมกให้คุณยาย เพิ่นไปจำศีลเมื่อคืนไปวันพระเพิ่นสิไปถือศีล ก็เลยสิอันน่ะ ออกไปหมกไว้มาแต่ดองก่อน
มก
<laughs> มักกินข้าวกับหมากไม้
ผู้เฒ่าเพิ่นมักแบบนั้นล่ะเพิ่นมักแบบ
หมากไม้ขนม ว่าซื้อขนม ถ้าบ่มีไปก็บ่มีสิมักซื้อ เป็นขนมหมากไม้ สไตล์คล้ายคือกันมักซื้อมาแล้วก็แก๊ก กับ เครื่องเรือนแบบเรื่องงามคือ
เป็นจั่งใดน้อไถนา
<laughs> มาอยู่กับข้อยก็มีความสุขอยู่
มีความสุขเนาะ
ความสุขบ่ <laughs> ย้านว่าบ่มีความสุขบ่เคยอยู่เรือนเจ้าของ
มีความสุขอยู่ ไปนั่งกินหมูกระทะหลายคนก็
บ่เว้ากับข้อยแบบว่า
เคย อยู่กันด้วยกันสองคนนี้
บ่หลังจากที่เคยอยู่กับครอบครัวแล้วมาอยู่กับเมียอยู่เรือนเมียแบบนี้มันเป็นจั่งใด
ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นอยู่ เพราะว่าครอบครัวใหญ่ก็สิแฮ่งอบอุ่นขึ้นอะ เพราะว่า
บ่ความหมายเขาว่ามาอยู่กับข้อยอยู่ในเรือนนี่บ่แม่นความหมายว่าแบบนั้นเข้าใจเด้อ
อบอุ่นอยู่ มีความสุขนำ
มีความสุข ส่วนหลายก็แบบ ก็มีความสุขเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตคู่ แล้วก็ เจ้าของมีครอบมีครัว ความคิดมันก็สิเปลี่ยน แต่ว่าการเป็นอยู่กับครอบครัวอยู่นายังคือเก่า ออกนา เอาที่ไปดอง
ตอนแรกก็สิออกงาน
รถจิบได้เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมันช้า บางมื้อช้ามื้อไว กินหลายหลาย
เคยคิดนะ ตอนอยู่บ้านเคยคิดว่าเนี่ยครอบครัวข้อยน้อยเนาะเคยคิดว่าอยากมีครอบครัวที่แบบที่ฮักแพงกันแล้วแบบเดี๋ยวอยากมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบใหญ่ๆนะ
ใหญ่
แล้วก็มีได้แบบ <laughs>
ใหญ่โพด กินหมูกระทะยาวเหยียด10 บาท ส่ำนี้ก็กินหยังก็แล้วเพราะมันบ่หลายคนสองคนเนาะ
ช่วงนี้ต้องกินหลายๆ เตรียมตัวลงไถนา ดำนา
เดี๋ยวเมือดำนามื้ออื่นมื้อฮือก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาอีกเนาะ สามพูดเด้อบาดนี้ มันจะซื้อออกหน้าแน่ ซื้อมาเฮือนแน่ ไปเฮือนปู่ก็ซื้อมาพุ่นแน่ เพราะมันอยู่พุ่นก็บ่มีไผเนาะ
อยู่พู้นก็บ่มีไผ
มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่เพิ่นเฒ่าได้แข็งแรง ลูกกาเก่งกุนๆ กับพ่อกับน้องเท่านั้น ไป เอาเอื้อนๆ ออกเนาะ
หึ
เพิ่นสิไปดองบัดนี้ เพราะว่าฝนก็เริ่มเอื้อนแน่แล้ว พี่น้องจ้า อันที่ถ้าเราสิบ่ได้ตอบเม้นก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง
เพราะว่า
ตอบบ่ทัน บางเทื่อสาวลอยก็นำตอบอยู่เนาะ
แม่น
การตอบเม้นนี่เป็นการตอบที่ดี แต่ว่ามันก็สาวลอยขอโทษขออภัยดีพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่มื้อดองมามันแบบติดๆ
แต่ว่ามันยังบ่ค่อยว่างปานใดช่วงนี้แบบ
บ่ มันก็ว่างอยู่ แต่มันตอบนำบ่ทัน อีกอย่างเพิ่นก็ยังบ่ชิน เวลาสาวลอยตอบคนเดียว เอาลงตัดคลิปอิหยังคนเดียวต่างๆ นานา แต่ก็ว่าสิค่อยอันฝึกสอนแบบให้เพิ่นตอบซ่อยแบบฮู้วิธีนั่นเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไป
ช่วยกันเนาะพี่น้อง ช่วยกันทำมาหากินเนาะ พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ กินข้าวท้อง ถ้าฟังเสียงฝนตก <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี